เรียน เจ้ากรมการสารวัตรทหารบก และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน แผนกการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงประจำปีงบประมาณ 2564 ดังนี้ สำนักงานตรวจสอบภายในทหารบก เข้าทำการตรวจสอบการบริหารงานทางการเงิน และตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ห้วงระยะเวลาตั้งแต่ 1 เมษายน 63 ถึง 30 กันยายน 63 และประจำปีงบประมาณ 2563 เมื่อวันที่ 1 ถึง 5 กุมภาพันธ์ 64 ผลการประเมินตรวจสอบภายในของกรมการสารวัตรทหารบก มีระดับคะแนน 3.72 คะแนน ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีมาก แผนกการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการเปิดบัญชีเงินราชการกับธนาคารกรุงไทย เพื่อรองรับเงินงบประมาณ และเงินนอกงบประมาณ จากกรมการเงินทหารบก พร้อมดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย ให้กับกำลังพลของหน่วย ในการรับเงินงบประมาณ และเงินสวัสดิการต่างๆ ที่จ่ายจากแผนกการเงิน ผ่านระบบ KTB Corporate Online แผนกการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการรับส่งหน้าที่หัวหน้านายทหารการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก ตามคำสั่งกองทัพบกที่ 85/2564 ให้พันโทพรชัย ผลแก้ว เป็นหัวหน้านายทหารการเงิน กรมสรรพาวุธทหารบก และพันโทอานนท์ ทองพูน เป็นหัวหน้านายทหารการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก การปฏิบัติงานตามระเบียบประจำในการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของกองทัพบก ประจำปีงบประมาณ 2564 จากกรมการเงินทหารบก ซึ่งประกอบด้วย เงินงบประมาณ เงินงบกลาง เงินนอกงบประมาณ เงินยืม การจัดซื้อจัดจ้าง และการนำส่งเงินคืน แผนกการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก ได้ปฏิบัติตามห้วงระยะเวลาที่กรมการเงินทหารบกกำหนดเป็นที่เรียบร้อย แผนกการเงิน กรมการสารวัตรทหารบก ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ